สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะมารีวิวนะครับกระบะแคปนะครับ XL Plus นะครับตัวนี้เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับอยู่ที่เพียง 709,000 บาทนะครับตอนนี้อั๋นก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบดอกเบี้ย 0% สำหรับรุ่น XL Plus นะครับหรือเป็นแบบส่วนลดนะครับเรามีโปรโมชั่นราคาลดพิเศษลดราคานะครับเหลือเพียง 599,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของเจ้าสีขาวคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากในส่วนของสีของตัวรถคันนี้เป็นแบบสีขาวรุ่น XL Plus เราจะมีทั้งหมด4สีนะครับก็จะมีสีขาวสีน้ำเงินนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็สีดำนะครับแต่ละสีขายดีมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยเราคงไว้ซึ่งกระจังหน้าแบบเดิมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ Ford นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของแผงรังผึ้งนะครับที่เป็นกระจังหน้าทรงเดิมจากโรงงานนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับก็จะเป็นโคมแบบ multi-reflector มาให้แล้วนะครับ ด้านในนะครับตัวไฟก็ยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่ได้ไฟส่องสว่างแบบฮาโดรเจนก็คือไฟส่องสว่างแบบสีส้มนะครับมีห่วงลากจูงมาให้ตึงตำแหน่งอยู่ที่ทางฝั่งซ้ายนะครับตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับตัวนี้ด้านบนฝากระโปรงก็เป็นแบบดีไซน์ใหม่นะครับที่ไม่ได้แบบราบเรียบเหมือนเดิมเลยก็จะช่วยทำให้การวิ่งได้ดีขึ้นนะครับไม่ต้านลมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมด้านข้างของคันนี้กันต่อเลยนะครับตัวนี้ด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อมาให้แล้วนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้ก็ทำให้ด้านข้างของเราดูมีมิติมากขึ้นนะครับที่มีสีดำนะครับตัวนี้นะครับเป็นดำด้านนะครับขนาด3นิ้วมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับตัวนี้เดิมๆเลยนะครับขอบ16นิ้วนะครับยางของเขานะครับตัวนี้นะครับล็อตปัจจุบันนะครับก็เป็นในส่วนของยาง Bridgestone นะครับมาพร้อมกับสเปคยางนะครับอยู่ที่ 255/70 R16 นะครับตัวนี้ก็เป็นยาง HT นะครับในการวิ่งเนี่ยนะครับเสียงก็เงียบมากนะครับแล้วก็รองรับการบรรทุกได้ด้วยนะครับตัวนี้ยางเดิมๆนะครับไม่ล้นจากตัวล้อแต่อย่างใดนะครับ แก้มด้านข้างบอกว่าเครื่องยนต์ของเราตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะครับ170แรงม้าแรงบิดอยู่ที่405นิวตันเมตรนะครับ แรงม้าของเขาเนี่ยนะครับเราขับขี่ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขานะครับหรือลงเขาต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าขับขี่ได้ง่ายพอสมควรเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ของเรานะครับกระจกด้านข้างมีไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ LED มาให้แล้วตัวเลนกระจกปรับเลนแบบไฟฟ้าแต่เวลาพับเก็บยังเป็นพับแบบแมนนวลอยู่นะครับสำหรับรุ่น XL Plus คิ้วกันศาสตร์ทั้ง4จุดที่เราติดตั้งให้นะครับตัวนี้รวมถึงฟิล์มรอบคันเราติดเป็นฟิล์มแบบเกรดเซรามิกนะครับรับประกันยาวนานให้ด้วยนะครับลองเบ้ามือจับกันรอยนะครับตัวนี้ตัวเบ้ามือจับเขาเป็นสีดำมาให้อยู่แล้วนะครับ ชายบันไดเดิมๆเนี่ยครับจากโรงงานนะครับ เวลาเราก้าวขึ้นรถหรือลงจากรถนะครับ หรือเราจะก้าวดูหลังคารถเนี่ยเราก็เรียกว่ารองรับน้ำหนักได้เป็น100กิโลเลยนะครับสำหรับบันไดด้านข้างที่เรามีติดตั้งมาให้อยู่แล้ว เดี๋ยวเรามารับชมภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับ ว่ากระบะแคปของเราเนี่ยนะครับเป็นแบบ Open Cab แคปเปิดได้นะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับภายในของตัวรถเลย ด้านหลังปกติแล้วเราจะมีเบาะแคปให้นะครับคันนี้เดี๋ยวรอติดตั้งนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของผ้ายางนะครับที่เราติดตั้งให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบพรมกระดุม ตัวเบาะของเขานะครับ ก็เป็นเบาะผ้าแบบกำมะหยี่นะครับสำหรับคู่หน้าของเรานะครับ แล้วก็รุ่น XL Plus ของเราก็มีระบบไฟหน้าออโต้มาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ถึงแม้เป็นตัวกระบะแคปเกียร์ธรรมดาตัวเริ่มนะครับ เราก็มีมาให้แล้วนะครับเนี่ยครับกุญแจก็เป็นแบบรีโมทนะครับ หน้าจอกลางของเราหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ มาให้แล้วนะครับ เรียกว่าแสดงค่าการขับขี่ต่างๆของตัวรถเลย พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วอีกเช่นกัน พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ2ลูกนะครับ หน้าจอกลางเนี่ยนะครับเป็นแบบทัชสกรีนด้วย หน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เกียร์ของเรานะครับเป็นเกียร์แบบ 6 เกียร์นะครับตัวนี้นะครับ เข้าเกียร์ได้ง่ายมากๆนะครับ และแต่ละเกียร์เนี่ย smooth ต่อเนื่องกันสุดๆเลยนะครับ เกียร์ 1 เกียร์2เนี่ยนะครับออกตัวได้ดั่งใจเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของกระบะคันนี้กันต่อเลยนะครับ ที่เรามีติดตั้งเพิ่ม roll bar เหล็ก Outlander นะครับประจำเลยที่เราติดตั้งนะครับ ตัวนี้ติดแล้วก็สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ตัวรถก็จะดูเท่ด้วยนะครับสำหรับติดกับรถฟอร์ดของเรานะครับ คันนี้นะครับเรามีติดในส่วนของบันไดเหยียบด้านข้างมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำให้เวลาเราก้าวขึ้นรถเนี่ยก็เรียกว่าง่ายมากๆเลยนะครับนี่ครับ ด้านท้ายนะครับกันชนท้ายตัวนี้เราได้ติดเป็นกันชนท้ายทรงเดลต้า 4x4 นะครับซึ่งรุ่น XL Plus ยังไม่มีกันชนท้ายมาให้ คันนี้ก็จะมีรองเบ้าเหยียบให้ด้วย มีไฟส่องป้ายทะเบียน มีห่วงโอเมก้าคู่ และคันนี้เราพิเศษเพิ่มเป็นไฟถอยแบบ LED ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าติดเพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานได้แล้วนะครับ ด้านท้ายมีโลโก้ Ford ไฟเบรกดวงที่3นะครับเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ภายในของตัวกระบะของเรากันนะครับ liner ก็เป็นแบบลอนเรียบนะครับล็อตปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นแบบลอนเรียบแล้วนะครับมีโลโก้ Ford ด้วยนะครับแล้วก็มีเส้นไม้บรรทัด พร้อม รูรองรับปากกาจับชิ้นงานนะครับที่วางแก้วก็มีนะครับด้านท้ายก็รองรับการนั่งได้นะครับตัวนี้นะครับนั่งได้วางของได้นะครับเรียกว่านั่งแล้วก็ไม่เจ็บก้นด้วยนะครับนี่ครับกระบะ แคปนะครับรุ่น XL Plus นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเราเลยนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นเกียร์ออโต้เราก็จะมีทางเลือกให้ลูกค้ามี choice ด้วยนะครับก็จะเป็นรุ่น XLS นะครับถ้าลูกค้าอยากได้นะครับกระบะแคปไว้ใช้งาน ไว้ใช้ในกิจการนะครับหรือไว้ใช้ในไร่ในสวนนะครับอย่างที่อันบอกนะครับอันมีโปรโมชั่นมากมายนะครับออกรถพร้อมแต่งจัดเต็มนะครับเราก็มีให้นะครับฟรีชุดแต่งรอบคันเราก็มีให้ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหน สอบถามเข้ามาโทรเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอันจะแนะนำการออกรถให้นะครับให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้าพร้อมนำรถไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศด้วยสำหรับคลิปนี้อันจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ